สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พาพี่ควานนะคะ
ครับสวัสดีครับ
มาเปลี่ยนหลักให้น้องนะคะ
โอ้
ฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ช่วงประมาณ ตีสี่นะคะ ตีสามตีสี่ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ จนถึงตอนนี้นะคะ ฝนฝนหยุดหยุดนะคะ ดูเจ้าอ้วนของแม่แม่นะคะ เปียกฝนหมดแล้ว ขออภัยด้วยนะคะ พอดีแม่ควานอยู่ ในรถค่ะ เปียกค่ะ เจ้าอ้วนเป็นช้างตกงานนะคะ ซึ่งกลับมาอยู่บ้านนะคะ เมษายนนี้จะครบหนึ่งปีเต็มแล้วค่ะ น้องอยู่นี่ทุกวันนะคะ อยู่ อยู่ที่ป่านะคะ บริเวณ ใกล้ๆบ้านนะคะ ห่างจากตัวบ้านของแม่ควานประมาณหนึ่งกิโลนะคะ เล่นดินนะคะ ดินเต็มหลังเลยนะคะตอนนี้ ฝนตกไม่หยุดเลยค่ะ ฝนตกแรงมาก จะเปลี่ยนหลักให้น้อง น้องยังไม่มี บ้านเป็นของตัวเองนะคะ น้อง อ่ะ น้องอยู่ในป่าตอนนี้ ฝนตกไม่มีที่หลบเลยนะคะนี่ มาแล้วเดินมาแล้วหิวหญ้าแล้ว เจ้าอ้วนของแม่แม่ตอนนี้เปียกฝนแล้วนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เจ้าอ้วนของแม่แม่ด้วยนะ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้พี่ควานเรียก ลงจากรถนะคะ ไม่รู้ว่าพี่ควานเจออะไรหรือเปล่า
นายนายอันนั้นนายบนนะครับ นายหัก
กระไนหักเหรอคะพี่ควาน
นายหักบนสูง
ไหน
บน
โอ้ยวันนี้พี่คูณให้โชคเหรอ
นายหักข้างหนึ่งนะครับ
หักแล้ว
นี่ครับ
หัก หักแล้ว
นี่ครับ
พี่คูณให้โชคแม่เหรอลูก
นายหักข้างหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับต้องไปดูก่อนนะครับ
เดี๋ยว ไปช่วยกันหาก่อนนะคะตอนนี้
ตามหา ไม่รู้ว่าเล่นอยู่ตรงไหนครับ เราต้องมาดูนะครับ จุดที่เขาเล่นนะครับ
อันนี้นะคะเป็นบริเวณที่น้องเล่นแต่แต่ไม่รู้ว่าหักอยู่ตรงไหน
โอ้เจอแล้วครับ
โอ้ เจอแล้วค่ะ
นี่ครับ
โอ้
เล่นหักอยู่ตรงนี้ครับ
ว้าว
โอ
วู
้
้
สาธุโอ้ พี่คูณให้โชคครับวันนี้ นี่ครับ
โอ้ใหญ่มากเลยนะคะโอ้
นี่ครับ
พี่คูณให้โชคนะคะ
ขนายของพี่ดอกคูณนะครับ สงสัยเขาจะงัด ไม้ตรงนี้นะครับ
น่าจะแทงอะไรสักต้นสักอย่างแถวๆนี้แหละค่ะนี่
นี่นะครับ นะครับ
โอ้
นี่ครับ ขนายของพี่ดอกคูณครับ
นี่นะคะ วันนี้พี่คูณให้โชค ว้าว สวยมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะ สวยจริงๆไม่มีที่ติเลยค่ะขนายพี่ดอกคูณ
ใส่พี่ดอกคูณงัดไม้นี้นะครับ โอ
น่าจะงัด
้
ตรงไหน น่าจะงัดท่อนนี้แน่ๆเลยค่ะ
นี่ครับ
พ่อควาน เดี๋ยวไปดู ดอกคูณนะคะโอ้พี่ควานลื่น
นี่ครับ คูณให้โชคครับวันนี้ครับ เออดอกคูณเออดอกโชคของลาภเอออย่างนั้น นะครับ
ล้างก่อนค่ะพี่ควาน เจ้าอ้วนของแม่แม่วันนี้ให้โชคนะคะตอนเย็น โอ้ย ครับ
นะครับ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ ให้แม่อายามาให้ นี่
นี่ครับ
โอ
พี่ด้อกคูณให้โชคครับ
สวยมากเลยค่ะ
นี่ครับทนายพี่ดอกคูณครับ
สวยมากๆเลยค่ะแม่แม่ค่ะ ว้าว โอ้ สวยมากๆค่ะไม่มีที่ติเลยค่ะ
เนาะ เดี๋ยวดูตรงหักก่อนนะครับ
เดี๋ยวดูตรงหักนะคะ ขนายช้างนะคะ
บนสูง
จะมีสองข้างนะคะ มีฝั่งนู้นข้างนึง
นี่ครับ
ฝั่งนี้ข้างนึง
ตรงหักครับ
นี่นะคะ แม่แม่ค่ะ
บนสูงบนสูงนี่ครับ
นี่ค่ะ
รอยหักบนบนสูง
ให้แม่แม่ดูหน่อย นี่ค่ะ
บนสูง บนบน
ตามรอยนั้นเลยนะคะ
นี่ครับสดสดร้อนร้อนครับ เออดอกคูณโอ้ยให้โชคครับ บางตัวก็หักก็ไม่เห็นนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับถือว่าพี่คูณมาให้โชคนะครับ
คุณให้โชคนะคะ เพราะบางตัวหักแล้วก็หาไม่เจอก็มีค่ะแต่บางตัวให้โชคก็คือเดินไปก็คือเจอเลยค่ะ
ครับ
ของพี่คูณ
อันนี้คือว่าเดินมาก็เจอนะครับ
เดินไปคือเจอเลยค่ะ
เพราะว่าวันนี้ฝนตกเขา พี่คูณเขาก็เลยเล่นดิน เล่นไม้ครับ
ใช่
ก็เลยหัก
ใช่ เล่นดิน
สงสัยพี่คูณเขาจะมาให้โชค
ดินเต็มหัวเลยค่ะ ดินเต็มหัวเต็มตัวเลยค่ะ
อ่า เออ
น่าจะเป็นการนอนกลิ้งแทงต้นไม้
ดอกคูณให้โชคแล้ว คูณ
ตอนเที่ยงก็ยัง ยังไม่หักนะคะ เพราะ อ่า พ่อควานมาดูอยู่ค่ะ ตอนนั้นยังไม่หัก แต่มาตอนเย็นอีกทีก็คือ พ่อควานก็คือสังเกตว่าอีกข้างนึง เหมือนอีกข้างของ อีกข้างฝั่งนี้นะคะ เหมือนไม่มี ก็เลยเดินไปดู ก็เลยเรียก เรียกแม่ควานลงมาดูนะคะ
ตอนแรกก็
หักจริงๆ
เช็คดูก่อนนะครับว่าขนายยังอยู่สองข้าง ไหมครับเพราะว่าทุกวันก็ เช็คดูนะครับ
ต้อง
แต่วันนี้มองดูไม่เห็นนะครับก็เลยเรียก แม่ควานมาดูครับ
พี่คูณให้โชคนะคะ แม่ๆทุกท่าน พี่ๆทุกท่านนะคะ สาธุรับโชคกับพี่คูณทุกท่านเลยนะคะ ฝนตกด้วยนะคะ ตอนนี้ บรรยากาศมืดครึ้มมากค่ะ ดูตัว ตัวเปียกนะคะ หัวเปียก ตัวเปียก เล่นดินนะคะ
วันนี้ก็จะเทะหน่อยนะครับ
แฉะนิดนึงค่ะ น้องยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่ง
ฝนตกหนักครับวันนี้
น้อง น้อง น้องจะอยู่ในป่านะคะ นี่บริเวณที่น้องทำหัก นี่ พี่ควานเจอบริน ตรงนี้นะคะ